หลักการที่สำคัญในการภาวนา ก็คือหนึ่งต้องมีศรัทธาประสาทะ ความตั้งใจมั่นว่าจะปฏิบัติธรรม ประการที่สองเวลาจะปฏิบัติพึงปล่อยใจของตน ปล่อยวางอารมณ์ของตนที่มาผูกพันกับใจความคิดถึงบุคคลบ้าง ความคิดถึงการงานต่างๆบ้างปล่อยวางให้เป็นกลางให้หมด ประการที่สาม น้อมนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ทั้งสามประการที่เป็นรัตนะนั้นหรือเป็นที่พึ่ง ของจิตใจนั้น ให้เกิดความผ่องแผ้วทางจิตขึ้น นึกถึงพระพุทธเจ้าให้มากๆจนฝ่าใจจะผ่องแผ้ว หรือนึกถึงพระธรรมหรือนึกถึงพระสงฆ์ ที่เราสามารถรู้ประวัติของพระพุทธเจ้าตรงไหน และมีศรัทธาตรงนั้นมากนึกถึงตรงนั้นไว้เป็นอารมณ์จนฝ่าใจผ่องแผ้ว ประการที่สี่เมื่อใจผ่องแผ้วแล้ว ก็ตั้งสติคุมจิตไว้คุมใจไว้ แล้วให้ใจนั้นนึกว่าพุทโธพุทโธ บางทีก็เรียกว่าจิตคือนึกคิด ให้มีสติคุมจิตหรือคุมใจที่นึกว่าพุทโธพุทโธนั้นไว้ อย่าให้พลั้งให้เผลอ ทำความรู้สึกให้เบา นั่งให้นิ่งๆให้ตรงๆอย่าไปนึกถึงสิ่งอื่นแม้แต่การปวดเมื่อยก็ตาม นึกดูแต่จิตที่นึกว่าพุทโธว่าพุทโธมีสติคุมไว้อย่างเดียว และพยายามนึกให้เบาเข้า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  มีสติให้ตั้งมั่น จิตก็ค่อยๆสงบลงตามสมควร